ผมหอมแล้วอะบีอย่าลืมมาหอมผมด้วยนะ
บ้า
เอ้ามาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
เป็นไงร้อนไหม
อ๋อนายเรามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เห็นบอกว่าอยากออกกำลังกายไม่ใช่หรอนี่ไงพามาสวนอยากออกกำลังกายแบบไหนอะเดี๋ยวพาไปทำทุกอย่างเลย
โอ้ย
<laughs> พาไปออกกำลังกายก่อนแล้วกันส่วนกำลังใจอะเดี๋ยวทำให้ <laughs> ลุก วิ่งไหม
ก็ได้นะ
วิ่งรอบๆใจเราอะ
รอบอะไรอะคะ วันนี้มีสนุกไหมคะ
สนุกสิได้ออกกำลังกายยังเนี่ยคุยกันอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวบีดูเป็นตัวอย่างนะนี่สมมติเราจะเล่นกล้ามแขนใช่ไหมนี่เราก็ต้องมือไขว้หลังเป็นปุ๊บ
ไหนขอลองมั่ง
นะ ลอง
น่ารัก
เสร็จแล้วไปกินข้าวกันไหม
บีอยากกินอะไรอะคะ
ได้หมดเลยครับอยากกินเอ้ย เป็นไรปะเนี่ย ค่อยๆลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุกไปเปล่า
สะดุดความน่ารักของมีนไง
แหม เจ็บแล้วยังขี้อ้อนอีกนะวิ่งดีๆระวังด้วยเฮ้ยว่าแต่วิ่งมาตั้งนานทำไมผมยังไม่ชี้ฟูเลยอะอยู่ทรงสวยแถม หอมด้วยทำไงเนี่ย
เขาอะใช้ L'Oreal Extraordinary Oil ขวดสีทอง
L'Oreal Extraordinary Oil ขวดสีทอง
ใช่ เนี่ยมีน้ำมันดอกไม้ตั้ง6ชนิดแน่
บีพูดขนาดนี้ค่ะขายด้วยค่ะมา product ขึ้นเลย L'Oreal Extraordinary Oil ขวดสีทองสารสกัดจากน้ำมันดอกไม้6ชนิดช่วยให้ผมนุ่มลื่นไม่ชี้ฟู ผมหอมแล้วอะบีอย่าลืมมาหอมผมด้วยนะ
บ้า